เมื่ออารมณ์อีกประเภทหนึ่งที่เข้ามาสิงอยู่ในใจอารมณ์ประเภทนั้นก็คืออารมณ์ความผ่องใส <c oughs> เป็นอารมณ์ที่ปราศจากกิเลสที่เรียกกันว่าเนคขมะบรมีคือก็หน้าที่ให้ทานในความปรารถนาดีการที่จะจิตเข้าไป ทุ่นคิดในเรื่องกามารมย่อมไม่มีแกบ,บคุคคลให้ทานด้วยความประสงค์ดีโดยการให้พหวังกามารมนั้นมันมีอีกประเภทหนึ่งตอนนี้ในขนาดเดียวกันเสียงขณะที่ให้ใจที่คิดเประทุจร้ายโหดร้ายย่อมไม่ปรากฏแล้วก็มองไปด้านหนึ่งอารมณ์ใจของบคุคคลว่าให้ย่อมเตื่นอยู่ตลอดเวลา เต็มใจจะให้เขามีใจเบิกบานและเจตนาเขาบุคคลให้นั้นก็มีอารมณ์ตรงคิดว่าเราต้องการให้ขณะที่ให้ก็ไม่สงสัยในผลแห่งการให้โดยคิดว่าผลแห่งการให้ย่อมเป็นปัจจัยให้โปรงชนผู้รับและสัตว์ผู้รับมีความสุขมีอารมณ์ชื่นบานนี่เป็นอันว่าถ้าพระมาหาโพิปร,ราชาสมภาร จะพิจารณาไปทีข้อดีกล่าวนี้ก็ได้กันเนคขมะบรมีคือระง,งับที่วนห้าประการนั่นเองนี่คนที่ให้ทานได้ก็ต้องระง,งับที่วนห้าประการเป็นการให้ทานแบบจาคะคือตัดกำลังความโลภของจิตไม่ได้ให้ทานเพื่อหวังคิดจะหวังผลตอบแทนด้วยกรณีใดๆ เช่นว่าขณะที่ให้ทานกำลังใจย่อมปราศจากทิวห้าประการจัดว่าเป็นเนคขมะรบรมีนี่คนย่อยทานนี้ก็ต้องมีความสัจจะความจริงใจอยู่ตลอดเวลาโดยมีเจตนาตรงคิดว่าเราตั้งใจจะให้ทานเราตั้งใจจะส่งเคราะห์บุคคลอื่นให้มีความสุข เมื่อจจิตตั้งตรงไว้อย่างนี้เือวเป็นสัจจะพระมีในการให้ทานนี้ก็ต้องอาศัยวิทยะความภาคเปลี่ยนการใช้กำลังของเมตตาเข้าไปประหัตประหารกำลังของมัจฉริยะทั้งนี้พะอะไรเพราะาพว่ามัจฉริยะความเหนียวแน่นโลภะความโลภมันมีในดวงจิตมาก องสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเคยตรัสไว้ในเรื่องจูเลกสารดกว่าท่านจูเลกสารดกท่านเป็นคนจนอยู่ด้วยกันสองคนสาม,มีพัญยาเมื่อองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสเด็จไปสู่เมืองพารานสี เวลานั้นปรากฏว่าประชาชนที่ประรากาศว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระบรม,มโลมลมรกนาถพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วในโลกขอท่านทังหลายยมพากันไปฟังเทกของพระพุทธเจา้าท่านจูเลกษาดกท่านเป็นพรามคนจนสองคนพร้อเมียมีผ้าโน่งกันคนละผืน สำหรับผ้าห่มผืนเดียวกันเวลาผัวออกจากบ้านเมียก็ต้องอยู่บ้านเพราไม่มีผ้าห่มรามไปไหนต้องห่มผ้าเวลาพันยาออกจากบ้านสามีก็ต้องอยู่บ้านเพราะต,ต,ต้องผ่ายกันออกกพผ้ามันมีผืนเดียวที่ต้องห่หมออกจากบ้านเมื่อฟังข่าวว่าองค์สมเด็จพระพิจิตามารบรมสัสัดาสเสด็จมา พระพุทธเจ้าตาขึ้นแล้วในโลกก็ดีใจท่านพรามจูเลกสารดกจึงได้ถามท่านพราามผู้เป็นัญญาเวลานี้ทราบข่าวว่าองค์สมเด็จตะสาัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จเธอจะไปฟังเทศเวลากลางวันหรือเวลากลางคืนเรามีผ้าห่มเื้นเดียวไปพร้อมกันไม่ได้ สำหรับท่านพัญญาก็บอกกับท่านสามีบอกว่ากลางคืนฉันไม่อยากจะไปไปไหนไม่ถนัดขพไปกลางวันแล้วเวลากลางคืนท่านไปฟังเทศก่อนก็แล้วกันท่านจูเลกสารดกจึงได้ไปฟังเทศในเวลากลางคืนเมื่อตอน ว่าข้ามฟังเทศพระพุทธเจ้าชอบใจกำลังใจเช่นบานหันษาอยากจะถวายผ้าผ่มแก่พระพุทธเจ้าแต่ว่ามัชริยะความตะหนีคือความห่วงใยในพัญญาก็เกิดคิดว่าถ้าเราให้แกพัญญาเสร็จแล้วถ้าเราถวายผ้ากับพระพุทธเจ้าเสร็จแล้วพวกนี้พัญญาเราจะมาฟังเทศได้ยังไง ทั้งนี้เพระว่ากระแสวสธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรยไพเราะเพราะปิ้งมากยากที่จะพึงฟังได้พวงพัญญาความตนนัณฑ่มันดึงเขาไว้ก็ไม่ถวายยามที่สองคิดแบบนั้นอีกก็ยับยัง้งยามที่สามคิดแบบนั้นอีกก็ยับยัง้งพ้ถึงยามที่สี่ทนไม่ไหวคิดว่าพัญญาจะมาได้หรือไม่ได้ก็ตามทีเราขอถวายในองค์สมเด็จพระจินสี จึงเปลือ้องผ้าหมปถวายไว้ที่บาทธรรมู์คือเท้าของพระพุทธเจา้าถอยมาแล้วก็เปล่งวาจาว่าชิตังเมชิตังเมทีย่งแปลเป็นใจความว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้วเวลานั้นพระเจ้าประเสณาทีโกศลบรมรมากริยัเริ่มบาดเท่าเธอไปรบทัพจับศึกคือฆ่าศึกมาไปชิดติดพระนคร เมื่อองค์สมเด็จพระพิทษวรมาถึงแล้วต้อนรับแล้วก็ลาองค์สมเด็จพระบพิบแก้วไปปราบรามข้าศึกเชื่อก็หนไม่นานนักพระเจ้าประเส้นในที่กุศลก็รบชนะข้าศึกเมื่อกลับมาแล้วก็พาทักแล้วทหารทั้งหมดมาเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมสุคตฟังเทศก่อนที่ก่อนที่จะเข้าพระราชฐาน มืนั่งฟังเทศอยู่ด้วยเห็นพรา์คนนั้นประกาศตนว่าชิตังเมชิตังเมเรื่องแปลว่าชนะและ้วชนะแล้วก็สงสัยวันนี้เราไปรบกับข้าศึกมาเราชนะข้าศึกอีตาพราหมณ์แก่คนนี้แกอยู่ในบ้านเฉยๆแล้วก็ประกาศกว่าแกชนะและ้วชนะและ้วก็อยากจะทราบว่าชนะอะไรจรึงให้นยหายทหารผู้ใหญ่เขาไปถาม แกก็กลับแกก็ตอบบอกว่าที่ชน,นะนี่มันชน,นะใครหรอกชน,นะความตะนีที่มีอยู่ในใจอยากจะถวายภาพระพุทธเจ้ามาตั้งแต่ตอนหัวข่าถวายไม่ได้ไอ้มเมตเรริยะมันเึ่งเขาไว้มาตอนดึกใกล้สว่างนี่ตัดสินใจแล้วจึงให้รอะในชีวิตสองคนผัวเมียม,มีผ้าอยู่ผืนเดียวอัญจูเลเอ และเมื่อพระเจ้าประเสนที่ก,กุศลบรมกษัตริย์พระบาททรงทราบยี่งถ่ยผ้าสาดกเป็นค,ค,คูค่คูค่หนึ่งคู่สองคู่สีคู่ไปคู่16บคู่รามจูเลกสาดกก็ถวายพระพุทธเจ้าจนหมดไม่รับไว้คิดว่าชาตินี้มันจนก็เพราะว่าชาติก่อนมันไม่ดีไม่บำเพ็ญทานไปด้วยดี จนกระทั่งพระเจ้าประเส้นที่โกศลให้บ้านสวยแล้วเขาเขาประทานอภัยเพื่อให้บ้านร้อยหลังสําหรับเก็บสวยให้ช่างหนึ่งร้อยม้าหนึ่งร้อยโคหนึ่งร้อยคนทาสผู้หญิงหนึ่งร้อยทาสผู้ชายหนึ่งร้อยจุดจัดอยู่ในเกงข้าหาบดีนี่ขอถวายวพระพร,ระมหาบพิตรพระราชสมภาร เมื่อคนที่จะให้ทานต้องมีมต้องมีวิริยะความเพียรกำจัดศัตรูตัวสำคัญคือโลภะความโลภกบมัจฉริยะความเน่ฉะนั้นยึงขอถวายประพณว่าการให้ทานนี้ก็ต้องมีวิทยาบาร,รมีประกอบด้วยนี่ปัญญาคนให้ทานต้องเป็นคนมีปัญญาถ้าคนให้ทานไร้ปัญญาเสร็จแล้วให้ไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่ไร้ปัญญาจะเห็นว่าทรัพย์สินของเราที่ได้มาได้มาด้วยความเหนื่อยยาก <c oughs> <c oughs> เราไม่ควรจะแบ่งปันให้แก่บุคคลอื่นแต่นคนที่มีปัญญาเห็นว่าการบริจาคทานได้จากาการให้เพราะการตัดใจเพื่อตัดกิเลสก็ตามว่ากันโดนทางโลกอย่างย่อๆอย่างต่ำตำ คนที่มีปัญญาจะทราบว่าการให้ทานเนี่ยเป็นจริยาที่ผูกมิตรเป็นการทําลายศัตรูไปโดยปริยายถ้าจะทรงตรัสถามว่าคนที่รับทานของเราเขาเป็นมิจฉาเราทุกคนหรืออาตมาก็ต้องยอมรับว่าคนที่มีความโง่เขาได้รับของจากผู้ให้แล้วดีไม่ดีเขาประากาศตนเป็นศัตรู อย่างนี้ย่อมพบกันในโลกนี้เกือบทุกคนถ้าถือว่าไปให้กับคนอักตันยูไม่รู้คุณคนเข้าซึ่งมีกำลังใจต่ำสามกษัตริย์เลี้ยงที่เรารู้จักคนพูอหูดูเลี้ยงแต่นั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเป็นอนั้าว่าสภาวะเบื้อต่ำด้วยรมต่ำที่มีปัญญาอย่างต่ำก็เห็นว่าการให้ทานเป็นจริยาที่สร้างมิตร ถือว่าเสียถีก็ยังขาดไปการให้ทานย่อมเป็นปัจจัยให้มีความรักสำหรับบุคคลผู้รับทานนี่นอันดับตำ่ำถ้าหากว่าใช้ปัญญายาณพิจารณาจริงๆก็เห็นว่าการให้ทานเนี่ยเป็นการตัดเยื่อใยตัวหนึ่งเป็นเยื่อใยสำคัญเป็นรากเง้าของกิเลสคือขุดรากเง้าของกิเลสใหญ่ทิ้ง นั่นก็คือโลภะความโลภคนที่มีปัญญาพิจารณาเสมอว่าการเสียสละทุกอย่างเป็นปัจจัยของความสุขความชื่นบานยมปรากฏคนที่ให้ทานไม่ใช่จนคนให้ทานทุกคนหาคนจนไม่ได้คือไม่จนความดีไม่จนมิตรไม่จนไม่จนคนที่รัก ยังมีคนอากจรรยอยู่อยู่บ้างก็ไม่เกินส0ของบุคคลผู้รับสำหรับ90%เปซ็นเป็นบุคคลผู้มีความดีรู้คนคนถึงแม้ว่าผู้ให้จะไม่มีจิตตั้งใจว่าจะให้เขาสนองความดีประเภทนั้นแต่ผลพลอยได้มันย่อมได้เป็นของธรรมดาเนี่อาตมาจึงพิจรารณาเห็นว่าการให้ทานและจาคะาทาน จะก็จะต้องมีปัญญาบรารมีควบคุมด้วยต่อมาคนให้ทานต้องมีความอดทนมีความอดกลัน้นยับยั้งอารมณ์ใจไม่เกิดอารมณ์ที่เป็นข้าศึกกับทานนั่นก็คือคันติเมื่อ <c oughs> การให้ทานนี้ <c oughs> จะต้องมีอารมณ์ยับยัง้งคือความอดทนเนื่องด้ว่าวัตถุทานที่จะให้ กว่าจะได้มันก็แสนยากมีความลำบากมากวัตถุแต่ละชิ้นที่ได้มาก็ต้องมีความเนหน็ดเหนื่อยต้องอดทนต่อสู้กับความเนหน็ดเหนื่อยต่อสู้อันตรายทั้งปวงต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บต่อสู้กับการนินทาว่าร้ายต่อสู้กับการแข่งแกล้งทุกอย่างเพร่อการประกอบกิจอาชีพทั้งปวง มันย่อมมีภัยทุกสาขาที่เข้ามาถึงตัวนี่เป็นความอดทนชั้นหนึ่งในขณะที่หาเข้ามา <c oughs> ในเวลาที่ให้เข้าไปเขาต้องสร้างความอดทนอารมณ์ของบุคคลว่าให้ทานใหม่ๆท่านน้อยไม่เป็นไรถ้าให้มากอารมณ์ต่อสู้มันจะเกิดถ้าความจําเป็นเกิดขึ้นก็จะมานั่งในวันนี้เราให้เขาทำไมเนี่ย ถ้าเราไม่ให้เขาเส้นแล้วเราจะมีความสุขยิ่งไปกว่านี้เนี่ยอารมณ์ประเภทนี้มันเป็นอารมณ์กิเลสเข้ามาตัดความดีนี่ท่านที่ให้ไทยเขาต้องมีขันติบารมีเข้าควบคุมอดทนอดกั้นก,กำลังใจไม่ยอมให้อารมณ์ที่เป็นภัยเข้ามาสู่จิตที่เรียกกันว่าคันติบารมีหรือว่าความบกพร่องใดๆถ้าเกิดขึ้นจากทรัพย์สิน เราต้องสแสวงหาใหม่มาเพิ่มเติมก็ไม่นึกถึงความเหนื่อยยากลำบากกายพร้อมที่จะปฏิบัติพร้อมที่จะหาโดยไม่เสียดายทรัพย์สินที่ให้ไปนี่เป็นอารมณ์ของขันติเป็นอันว่าการให้ทานก็ต้องมีคันติบารมีพวกอธิษฐานโดยการตั้งใจไม่คิดว่าเราจะให้ทานอยู่เสมอเราจะเกื้อกูลกักบบุคคลอื่นอยู่เสมอ นี่ก็ต้องมีที่เรียกว่าอธิษฐานแลบารมีอุเบกขาบารมีสักครู่นี้อาตมาถวายพระพรในได้คันติความมดทนดูเปนว่าเกือบจะบวกเอาอเบคขาเข้าไปหมดอุเบคขาแปลว่าความวางเฉยธรรมรมให้เป็นสุข <c oughs> มีอารมณ์คิดอยู่เสมอว่าเราจะสร้าง ความดีด้วยการให้ทานาการใดๆที่เข้ามาต่อทานเป็นเรื่องของชาวโลกใครเขาจะนินทาว่าร้ายด้วยประการใดก็ตามทีเหตุทั้งหลายเหล่านนนั้ี้ไม่ยุ่งวางเฉย <c oughs> ให้ทานไปเกือบจะหมดตัวเหลอไปหรือไม่เผลอด้วยเจตนาก็าตาม แต่ว่ามาให้ไปแล้วภายหลังเกิดสุดโมทางฐานะลงมาก็วางเฉยมีอารมณ์สบายเต็มใจในการให้ทานเป็นปกติ <c oughs> อย่างนี้เชื่อมีอเบคารมในเรื่องนี้ก็ได้ปรากฏแก่ท่านาริบินิกาเสียีเหมือนกันวันในสมัยที่องค์สมเด็จพระวิชิตมานบรมาสาสนดาสัมมาสัพพุทธเจ้า <c oughs> ทรงสงเคราะหรกบดาปวงชนที่มีความเคารพท่านอนนาดิวินิกาเศรษฐีได้ให้ทานแก่พระพุทธเจ้าเป็นปกติด้วยหันเลิศสองท่านนี้มีชื่อเสียงมากในการให้ทานคือท่านอนาดิวินิกาเศรษฐีกบนามวิสาขามาหาบาสิกา ท่านได้ทำนุบำร,รุงพระสงฆ์ในพุทธศาสนาให้มีความสุขเวลาที่ไปวิหารตามพระบาลีว่าทั้งสองท่านไม่เคยมีมือว่างเจะต้องถืออะไรต่ออะไรก็ตามไปเพื่อบำุงถวายพระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานต่อมาในการครั้งหนึ่งปรากฏว่าอุปาคาตกรรมประเภททรัพย์พสินไม่เกิดขึ้น ท่านถูกคนเขาโกงเงินที่เขากู้ยืมไปทรัพย์สินทั้งหลายที่มีอยู่ในบ้านก็ถูกขโมยลักแล้วก็ทรัพย์สินที่ฝังไว้ก็ปรากฏว่ามันอยู่ใกล้าน้ำน,น้ำเสาะทังทลายลไ,ไปในมหาสมุทรตัวท่านเองก็กลายเป็นคนยากจนเข็นใจแต่ยังไม่ถึงกับจำนำบ้าน ข้าวที่จะบริบรโภคเข้าไปก็ต้องใช้ปลายข้าวละเอียดต้มแล้วก็ใช้น้ำผักดองเป็นกลับนี่มหาเศรษฐีใหญ่มีความย่อยยับลงถึงเพียงนี้ <c oughs> ในการครั้งนั้นองค์สมเด็จพระมหามุนีคือพระพุทธเจ้าส่งเสด็จไป ท่าน,นาลีปินิกาศเศรษฐีจนขนาดนั้นก็ยังนิมนต์องค์สมเด็จพระจอมไตรไปรับพัะตาหารในบ้านพร้อมไปด้วยพระสงฆ์ห้าร้อยรูป <c oughs> การจนของเข้าปลายข้าวยังคงจะเหลือมากก็เป็นทรัพย์สิงเก่าเมื่อเวลาถวายทานก็ถวายทานแบบนั้นเพื่อปลายข้าวมาต้มแล้วก็น้ำผักดองเป็นกับ ถวายตั้งแต่พระพุทธเจ้าถึงาาพระสาวกทั้งหมดมีสภาวะเสมอกันในขณะที่องค์สมเด็จพระสงฆ์พิพระวิชิจฉัยกำลังสเสวยอ,อยู่ถ้านาดิวินิกาเสษฐีก็ได้กราบทูลองค์สมเด็จพระบรมครู <c oughs> ว่าพันเตพระกวาข่าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าขา เวลานี้ทานของข้าพระพุทธเจ้าเศร้าหมองเสร็นแล้วในวาระก่อนๆพระองค์พร้อมไปด้วยพระสงฆ์ทรงสเสด็จมาข้าพระพุทธเจ้ามีอาหารลดเลิศถวายเสมอแต่เวลานี้ยากจนลงไปเหลือแต่ข้าวปลายข้าวกับน้ำผักดองเท่านั้นพระองค์สมเด็จพระพิตรมาได้ทรงสันดับตอนที่ทัศามาหาเศรษฐีพูดจบ องสมเด็จพระบรมนาศกจึงได้มีพระพุทธตีกาตรัสถามว่าเศรษฐีดูก่อนท่านมหาเศรษฐีท่านกล่าวมาตามนี้อาตมาอยากตถาคตอยากจะทราบเจตนาของใจเมื่อเวลาที่ท่านให้ทานถาวายทานกับพระสงค์ท่านมีความรู้สึกยังไง ท่านมหาเศรษฐีก็ได้กราบทูลในองค์สมเด็จพระจอมใจว่าพันเตพระสวาข้่าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระผ้าเจ้าผู้เจริญพร,ระพุทธเจ้าข่าถึงแม้ว่าข้าพระพุทธเจ้าจะจนเทเพียงนี้ก็ตามทีแต่ด้วว่าเจตนาของข้าพระพุทธเจ้านี้คงเดิมทื่ก่อนจะให้กับเต็มใจในการให้ขณะที่ให้ ร้อมเรื่มใส่ก็ก่อนจะให้ตั้งใจไว้ก่อนเมื่อให้ก็เต็มใจให้เมื่อให้แล้วก็ชื่นใจไม่เคยเสียดายในทนันองค์สมเด็จพระพิชิตามารจึงได้มีพระพุทธดีติการัดวาเศรษฐีดูก่อนมหาเศรษฐีลูขังวาปเนียตังวาขึ้นชื่อว่าวัตถุทนันจะเป็นของประณีก็ตามจะเป็นของอยากก็ตาม ถ้าบุคคลผู้ให้มีเจตนาครบทั้งสามการเพื่อก่อนจะให้ก็เต็มใจให้พาตั้งใจไว้ว่าจะให้เมื่อก่อนขณะที่ให้ก็เต็มใจให้แล้วไม่เสียดายในทานใน,นการให้ผู้ให้เป็นผู้บริสุทธิ์ก็มีสิ่งครบพระตูทานที่ได้มาก็ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ไม่คดไม่คด,ไม,คดไม่โกงไม่เบียดเบียนใคร ถ้าสำหรับผู้รับทานก็เป็นผู้บริสุทธิ์อย่างนี้ตถ,ถาคตถือว่าเป็นผลทานที่เนินสงมากอย่างยิ่ง <c oughs> นี่หละขอถวายพระพรประมาหาบกิพระราชสมภารการให้ทานก็ต้องมีเบิกขาคุมใจพระอย่างท่านานาธิเบนิกาเศรษฐีท่านถวายทานในองค์สมเด็จพระมหามุนี ทงัทงท่านที่กำลังยากจนแต่ท่านเองก็ไม่มีความวันไหวในใจมีบารมีทั้งหมดครบถ้วนแล้วก็มีความสบายใจว่าใจเฉยๆมันจะจนก็เชิญจนมันอยากจะรวยก็เชิญรวยเรื่องความจนความรวยเป็นของธรรมดาแสดว่าการบริจาคทานในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมประเดพระสงฆ์ เป็นเรื่องปกติที่ท่านเต็มใจจะทำเป็นอันว่าผู้ให้ทานทุกท่านถ้ายิ่งให้ทานแบบจาคะก็มีกำลังใจเข้มข้นเมื่อพิจารณาและเห็นว่าบรารมีทั้งสิบรายการที่องค์สมเด็จพระิชิตามารบรมศาสตร์สันดาสมาสมพุทธเจ้าทรงรัด ที่กล่าวว่าบาร,รมีคือกําลังใจครบทุนทุกประการเมื่อมีบาร,รมีครบทุนทุกประการพราอายจาค้าเป็นประธานการที่พระมาหาบพิตรราชสมภารทรงตรัสมาก,ก่วับท่านหม่อมเจ้าหญิงพาวดีรงังสิตว่าจาคะของฉันก็ไปนิพพานได้เหมือนกันอันนี้อาตมาเองก็ขอรับรองพระอาตมาเอง ก็เดินทางมาจากจาคาเหมือนกันชาตินี้ทั้งชาติถือจาคาเป็นสรณะคือเป็นเบื้องตนตั้งแต่บวชเข้ามาในศรราสนาเขาองค์สมเด็จพระทศพลจะได้ลาบมากก็าตามน้อยก็าตามก็ไม่เคยให้ลาบส่วนนั้นอยู่ข้ามปี ในเมื่อการเวลาอายุอย่างน้อยปฏิบัติแบบนี้ก็ถือว่าลาบที่ชาบ้านให้มันเป็นลาบใหญ่คือว่าเป็นผลกำไรพิเศษจึงได้น้อมเข้าไปปฏิบัติตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบร,รมโลกประเชิทำเ้าจึงเกิดเป็นอารมณ์ชินนั่นพร้อมกันนั้นก็ได้รับคำแนะนำจากหลวงพ่อฟาน ซึ่งเป็นบรุรพาจารย์อง์แรกในพระพุทธศาสนาในเมื่ออจะมาอุปสมบทบรรชารได้ได้ตรด,ดย้ำได้กล่าวย้ำไม่ว่าทรัพย์ต่างๆที่จะบ้านเขาให้มาจงยาสะสมไว้แล้วก็จงอย่ากเก็บไว้ทรัพย์พอสอนนี่าให้เหลือไปถึงพอสอนน่า <c oughs> ถ้าบาังเอิญจะได้มาจากปลายปีก็คอยตั้งเกมไว้ว่าปีต่อไปเราจะทำอะไร อันนี้จะมาถีวอมรณะนะแต่ว่ามาเวลานี้ดูมันว่าจะเกินอาจารย์ไปสนิดหนึ่งเกินคําสั่งของอาจารย์เพื่อทรัพยังไม่ได้มาก็ทําก่อนแต่ว่าพ้าอาจารย์เองก็ทําอย่างนั้นเหมือนกันอย่างนี้ก็เป็นเพื่อเป็นการลิลอนโลภะที่เกิดขึ้นกับกิตเพราะว่าในเมื่อทําลงไปก่อนทัพได้มาทีหลังมันยังไม่พอก็ชําระเข้าไป แล้วก็ทําต่อไปได้มาก็ชําระต่อไปก็เป็นอันว่าเงินที่ยาสะสมไม่เป็นสมบัติส่วนตัวมันก็ไม่มีแต่เงินที่เป็นสมบัติส่วนตัวไม่มีก็เป็นกําลังใจที่ดีอย่างหนึ่งคือเป็นความชุ่มชื่นไม่มีกังวลเรื่องทรัพย์มองไปที่ใรในกระเป๋าเห็นว่าทรัพย์ของตนไม่มีใจมันก็สบาย ราะว่าอารมณ์แห่งทพ่ที่มันจะเป็นภัยคือจะสร้างความโหดร้ายเกิดเกิดจิตได้แก่โลภะความโลภมันไม่ปรากฏเชได้มาเท่าไรก็ดีมีเรื่องใช้ทุกจุดอันนี้เห็นไดตรงความประสงค์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและครูบาอาจารย์มีหลวงพ่อปานเป็นที่สุดก็และในการขณะนี้พระมาหาวพิตรราชสมภาร ทรงกรุณาตัดถามผ่านมอมเจ้าหญิงวิภาวดีรังสิตตัดมาดูเหมือนว่าคิดว่าจะคายคานว่าจาค่าของฉันก็ทนี้ผ่านได้เหมือนกันแต่ว่ากระแสพระดัตตลอดตัสถามมาในการก่อนนั้นไม่ได้ถามเฉพาะราคา,าจาคะาถามมาทุกอย่างพระมากรับรองพระทุกอย่าง ถ้าเตาะเจาะจงอย่างนี้เป็นความดีอย่างยิ่งญาติามาเองก็ขอรับรองว่าจาคะอย่างเดียวก็ถึงนิพพานมีศีลอย่างเดียวก็ถึงนิพพานมีเนคขมะอย่างเดียวก็ถึงนิพพานเพราะบารมีตั้งสิบรายการนี้จะทําอะไรก็ดีบารมีสิบรายการจะต้องรวมตัวกันเสมอแต่ว่ามีอะไรเป็นเบื้องหน้าเท่านั้นเมื่อคนสิบคน Uhm. ะะเมื่อใคร hai, คนใดคนหนึ่งออกเดินอีกเก้าคนก็ต้องไปร่วมกันซึ่งเป็นทั้งยาพร้อมร่วมกันไว้ข้อนี้มีประมาณชั้นใดจาคะาที่กล่าวว่าเป็นทานบารมีที่องสมเด็จพระจินนสีตัดทั้งบารมีสิบอีกบารมีเก้าประการก็ติดติดตามกันไปถ้าเวลานี้การเวลาที่ถวายพระพรก็เห็นว่าสมควรแล้วอาตมาก็ขอยุติมาจะเพียงเดี่มนี้ อาตมาก็ขอความสุขสวัสดีจงมีเด่พระองค์ขอพระองค์จงปราบปลอดภัยด้วยประการทั้งปวงตลอดการยังยุไฟเกิดทอถวายพระพร